ดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวไคคูเลอร์กัน ไคคูล่า ไคคูล่ากันนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศข้างทางนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เดี๋ยวขอให้เอ่อจะพาชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่บรรยากาศข้างทางของไคคูล่าเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนที่สวยงามนะคะ บรรยากาศที่สวยงามมีฝูงแกะเต็มไปหมดเลยข้างทางนะคะ ชนพื้นเมืองที่นี่เขาก็จะมีอาชีพเป็นเกษตรกร เกษตรกรรมนะคะ เลี้ยงแกะเลี้ยงวัว ปลูกพืชผักอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่เพื่อไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเขา ประเทศนี้เป็นประเทศเกษตรกรนะไม่ใช่เกษตรกรอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ น่าจะเลี้ยงพืชเออเลี้ยงแกะพืชปลูกผักผลไม้อะไรประมาณนี้เมืองโคราชก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ทำอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะ มีฟาร์มมันกว้างใหญ่ไพศาล ประเทศนี้เขาจะมีเนื้อที่ส่วนมากเป็นภูเขา อันนี้คือเกาะใต้นะคะไคคูรานี่อยู่เกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์จะมีอยู่สองเกาะ เกาะเหนือนี่นายจะอยู่เกาะเหนือนะคะ วันนี้มาเที่ยวเกาะใต้กัน
See there?
อืม
You have the hill one side, hill there,
อือฮึ
and here is flat.
เนี่ย
We call valley.
คอนวาลี
It's called a valley.
อ๋อคอนวาลีมี มี
So the road go up the valley
อ๋อ the road go up valley
where it is flat.
มีภูเขาสองทางนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เอ่อเป็นพื้นที่ราบนะคะ เรียกเขาบอกว่าที่นี่เขาเรียกว่า valley valley ภูเขาสองข้างทาง แล้วก็เป็นพื้นที่เรียบของเอ่อไคคุริไคคุรินะคะส่วนมากเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชนพื้นเมืองของนิวคนของนิวซีแลนด์โดยดั้งเดิมก็จะเป็นพวกเมารีนะคะ อย่างวิลเลียมนี่จะเป็นอย่างคุณวิลเลียมนี่ไม่ใช่ชนพื้นเมืองนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะชนเผ่าที่ย้ายมาจากอังกฤษนะคะ มาจากเวลส์คือมิสเตอร์วิลเลียม ชนพื้นเมืองของที่นี่เขาจะเป็นคนของคนเมารีซะส่วนมากนะคะ What they call here?
All this is called valley.
Valley.
Valley. V V A L L E Y.
V A L
V A L L E Y.
เออที่นี่เขาจะเรียก
Valley.
valley นะคะเออจะมีสองฝั่ง ทางเป็นภูเขาแล้วก็เป็นพื้นที่เรียบ
It's not oh, everywhere where there's mountain, this is what you call valley in the middle like that.
อ่าฮะ valley valley ค่ะงั้นภูเขาก็สวยงามมากสลับซับเป็นภูเขาสลับสวยๆแบบเหมือนทางเหนือบ้านเรานะคะนี่ก็เกาะเป็นเกาะใต้นะคะ ทางนิวซีแลนด์ชนพื้นเมืองของ
It is where the water run, you see.
เขา
Go.
Where the river go?
Where the river go down the valley like that. Then the road follow the river, you see.
Oh, really? Where the river? I not see the river.
Oh, over there in the trees there is one.
อ๋อ อันนั้นเป็นเอ่อเป็นแม่น้ำ
There will be there will be bridge.
ข้างหลังทะเลไม้นี่เป็นแม่น้ำเขาว่างั้น เออ เออเนี่ยหลังนู้นพวกต้นไม้ที่เป็นทิวๆเนี่ยเป็นแม่น้ำมันถึงเรียกที่นี่เป็น valley อ๋อน่ะ I I see it. It's a not not big the river. การเดินทางเอ่อเส้นทางการเดินทางที่จะมาเที่ยวเกาะเอ่อจากเกาะใต้มาเกาะเหนือนะคะ แล้วก็นี่นาก็จะบินใช้เส้นทางการบินจากเอ่อวังการี แล้วก็มาลงที่ไครสต์เชิร์ชนะคะ ลงที่ไครสต์เชิร์ชแล้วก็ต่อจากไครสต์เชิร์ชก็จะเช่ารถมาที่ไคคุริไคคุริ What you call มีมีคำ
What you ask?
The way we go ไคคุริ
Kaikoura.
ไคคุระ
Yeah.
<laughs> เรียกชื่อเมืองก็ไม่ถูกไคคุระ จากเอ่อก็จะออกจากไครสต์เชิร์ชอ่าอ่า rent car มา
I leave car behind me go.
ไคคุระ มา rent car เพื่อที่จะมาที่ไคคุระนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางด้วยการเช่ารถไปเที่ยวนะคะนี่มิสเตอร์วิลเลียมเป็นคน driving
Now the valley finished, you see, now we have to go over the hill again.
อืม อือฮึตอนนี้ valley finish นี่ valley ก็คือเนี่ยมีแม่น้ำนะคะแต่ช่วงนี้นี่นะก็จะได้เล่าเรื่องการเส้นทางการเดินทางให้ฟังนะคะว่า ตอนนี้เราก็ประมาณว่าขับรถเอ่อเอ่อถึงว่ามันเช่ารถมาที่ไคคูรานะคะ แล้วก็จากจากนั้นเส้นทางเราก็จะไปเที่ยวกันเองนะคะ <coughs> นั่นแหละก็ชนเผ่าประเทศนี้ก็ อย่างที่นินาบอกก็คือเป็นคนเมารีถ้า เอ่อเริ่มต้นแรกก็เป็นเป็นเป็นเกาะที่เมารีมายึดครองก่อนนะคะ หลังจากนั้นพวกฝรั่ง มาเข้า ฝรั่งเข้ามา เห็นความเจริญรุ่งเรืองก็มา <coughs> การทำการต่อสู้กับ เมารีและชนะก็เลยสามารถเข้ามา ปกครองร่วมกับเมารีได้นะคะ ตอนนี้ ส่วนมากอ่า government รัฐบาลก็จะเป็นคนเมารีซะเอ้ยก็จะเป็นคนฝรั่งซะส่วนมากนะคะ แต่เมารีเขาก็ยังคง อนุรักษ์ในส่วนที่เป็น เอ่อ ชนชั้นเผ่าของเขาไว้เหมือนเหมือนกันนะคะ นี่พอหมดหมดเอ่อวารีแล้วก็จะเป็น ภูเขาแล้วค่ะตอนเนี้ยเริ่มเริ่มเป็นภูเขาแล้ว พื้นที่ภูเขาแล้ว <coughs> เนื้อที่ของนิวซีแลนด์ส่วนมากซึ่ง มีเนื้อที่เยอะกว่าประชากรที่นี่ประชากรของนิวซีแลนด์ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ล้านกว่าสี่ล้านกว่านะเท่ากับเท่ากับประชากรของ คนไทยที่ กรุงเทพกรุงเทพยังเยอะกว่าอีกกรุงเทพประมาณห้าหกแสนห้าหกล้านแหละ เพราะฉะนั้นที่นี่นิวซีแลนด์ก็เลยมีประชากรน้อยกว่า แกะน้อยกว่าต้นไม้อีกนะคะ การกินอยู่การดำรงชีวิตของเขาถึง easy มาก ๆ เลย ไม่ค่อย ได้ไม่ค่อยแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเท่าไหร่อ่า อ่าถ้าเกิดว่าประชากรไม่มีงานทำก็รัฐบาลก็จะเป็นความคน support ช่วยเหลือซะมากกว่านะคะ ต้นไม้ส่วนบางบางส่วนก็เริ่มเปลี่ยนใบเปลี่ยนสีแล้วเพราะว่าจะเข้าหน้า
Me pay for it, he said, because they're very hard.
อืม อืม เนี่ย อืม
Nine months a long time to wait for the car to come.
อืม We climb up very high uh, in the up high, in the hill up high of the hill.
See, you see, we get high now.
You see in
Long way down there.
long way down there. You see it. I cannot show you in the camera on the, by the camera. ข้างล่าง Same like that, you know. I tell you what to do, what to do. I say that.
You like No, you well, you like small
เริ่มเห็นทะเลแล้วค่ะทะเลข้างหน้า
job.
I not talk with him yet about his new job. Not talk yet. เนี่ยเห็นทะเลแล้วนะคะกำลังมาถึงทะเลแล้วทะเลแล้วนะคะนี่เรามาถึงทะเลแล้ว
Careful.
You be careful.
The railway come here, you see.
ฮะ
The railway come here. The train come there.
อืม Where the train from?
Oh, I go from Kaikoura back to Christchurch.
Oh, why we not go by the train?
Oh, they only take goods, I think, only not carry people.
Oh, really? I want to try by train.
Mm.
Much much uh, very interesting. ทางนี้เป็นภูเขานะคะ ทางนี้เป็นทะเล ฝั่งนี้เป็นทะเล อาจจะมองไม่เห็นชัดเพราะว่าแดดจัดเกินแดดจ้า โอเคนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ทะเล
To watch you, because Wayne say, see, like there you can, oh, oh no, that's for truck, I think.
ทะเล
I want to look for place you can stop if you want to see it, but you can only see rocks, I think. Let me look.
เมื่อกี้ไม่เอ่อ
Yeah, it's all along here now.
เออคือลองเฮียเออสี่เมื่อกี้เอ่อไม่ไม่โฟกัสเนี่ย จะทำให้โฟกัส
I think the t- uh, tide is in, I think.
ทะเล You can stop here. Can stop here.
I look in now.
เนี่ยเนี่ย here.
Yes.
อืมเดี๋ยวจะจอดถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะคะ
Oh, I have something to take a photograph of, yeah.
Yeah, that's it. I see that. นี่เราจะจอดถ่ายรูปก่อนตรงนี้ก่อนนะคะ
And the window down a bit.